ตอนนี้เรามาดูวิธีการเข้าใช้ระบบค่ะ หลังจากที่ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อทำการคัดกรองลูกจ้างค่ะ ว่าลูกจ้างรายใดที่ยังทำงานกับเราอยู่ แล้วก็ประสงค์จะจ่ายเงินเข้ากองทุนนะคะ สมมุติว่าเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาแล้วก็เข้าเว็บไซต์ของสำนักงานกองทุนมา แล้วได้หน้าตาของหน้าจอมาเป็นแบบนี้เนาะ ก็คลิก ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ช่องผู้ใช้งานตรงนี้ค่ะ ให้ใส่ชื่อผู้ใช้งานที่เราได้ตั้งไว้ตอนที่สมัครสมาชิกลงไปนะคะ สมมุติค่ะ แล้วก็คลิกที่ล็อกอินเพื่อเข้าระบบนะคะ ค่ะ ก็ได้หน้าตาแบบนี้มา ก็มาคลิกที่ยื่นแบบแสดงการนำส่งเงินเข้ากองทุนตรงนี้นะคะ จากนั้นจะได้หน้าจอของรายการสาขาของผู้ประกอบการที่นายจ้างนั้นเคยแจ้งไว้กับสำนักงานจัดหางานนะคะ สมมุติค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เลือกสถานประกอบการนี้นะคะ มีลูกจ้างอยู่ หกสิบเก้า คนนะคะ แล้วก็มาคลิกที่ชำระเงินครั้งแรกค่ะ รอสักครู่ค่ะ ก็จะได้หน้าจอแบบนี้มานะคะ หลังจากนั้นก็มาทำการเลือกจำนวนงวดที่ต้องการจ่ายนะคะ ตรงนี้ สมมุตินะคะ เลือกจ่ายเป็นสี่งวดนะคะ สมมุติค่ะ ถ้าเลือกจ่ายเป็นสี่งวด งวดละ สองร้อยห้าสิบ บาท ท่านก็ต้องเลือกสี่งวดให้เหมือนกันหมด หากนายจ้างคนเดียวกัน แล้วก็มาทำการเลือกลูกจ้างนะคะ ลูกจ้างที่ประสงค์จะจ่ายเงินเข้ากองทุนนะคะ ว่ามีกี่คน โดยการคลิกให้เกิดเครื่องหมายเช็คถูกด้านหน้าแบบนี้นะคะ สมมุตินะคะ สามราย หลังจากนั้นก็มาคลิกที่นำเข้าหนึ่งครั้งค่ะ ข้อมูลลูกจ้างทั้งสามที่เราเลือกเมื่อกี้ ก็จะมาอยู่ในส่วนของลูกจ้างที่มีสถานะทำงานอยู่ ก็คือตรงนี้นะคะ สามรายที่เราเลือกเมื่อกี้ ข้อมูลมาอยู่ตรงนี้แล้ว ค่ะ หลังจากนั้น ก็ทำการกดบันทึกตรงนี้นะคะ สมมุติว่ากดบันทึกไปเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้น ซึ่งวิธีนี้นะคะจะจะสะดวกแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาให้แก่นายจ้างด้วย ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้นายจ้างผู้ประกอบการนะคะ เข้ามาติดต่อฝ่ายการเงินของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่สาขาย่อย ที่ศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยค่ะ